ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์โฉมใหม่นะคะ หมอนีน่าแม่นๆนะคะ วันนี้นะคะคุณหมอจะมาเปิดดวงสำหรับที่เกิดวันอังคารนะคะ ในรอบเดือนสิงหาคมนะคะ ด้วยไพ่พระพิฆเนศหยั่งรู้อนาคตนะก็ก่อนอื่นขอแนะนำเป็นกำไลนาคนะคะ แหวนนาคราชนำโชค แล้วก็แหวนนพเก้านะคะ ท่านใดที่สนใจเช่าบูชาเข้าไปดูที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร นะคะท่านเกิดวันอังคารในเดือนสิงหาคมเนี่ยถือว่าความรักดีนะคะโดดเด่นมีโอกาสสมหวังเข้าพิธีสมรสแต่งงานนะคะการเงินดีนะคะการค้าขายดีนะคะถ้าลงทุนเกี่ยวกับเครื่องแต่งตัวของประดับของเสื้อผ้าของผู้หญิงนะคะหรือว่าของประดับของผู้ชายหรือว่าโดดเด่นนะคะความรักดีการเงินดีมีโชคมีลาภนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร นะคะท่านได้ไพ่พระพรหมเดือนนี้ก็มีโอกาสมีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่มีการขยับขยายได้ตำแหน่งเงินเดือนขึ้นนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร นะคะแต่ต้องระมัดระวังนะคะจะมีคนนะคะมาขอความช่วยเหลือจากท่านมาขอยืมเงิน นะคะหรือว่ามาขอให้ค้ำประกันสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร นะคะ ทีนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวหาหมอนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะแต่ส่วนใครที่จะสมัครสอบสมัครเรียนนะคะ ท่านก็มีโอกาสนะคะสอบติดนะคะเอนทรานซ์มหาลัยติดนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารเลขนำโชคนะคะ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ ได้เลข13นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารใครที่สนใจติดต่อลงโฆษณาในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์โทรมานะคะ 094-289-9994 นะคะย้ำนะคะ 094-289-9994 นะคะ เข้ามาติดต่อที่ Facebook หมอนีน่าแม่นขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ